อืมเอาไปให้แกปลูกก็ได้เพราะว่าดินบ้านแกมันอ่อนมะม่วง
ได้กินก็ได้กินกับพี่เอ็นนะ
เออก็นั่นแหละเอาไปให้พี่แอนปลูก
ไอ้นาง
มะม่วงอันนี้
ไม่กัดปากนี่ยางอะนะ
อันนี้พันธุ์อีหยังน้อนกหน่อยลืมนี่
เปรี้ยวไหม
นกน้อยลืมพันธุ์พันธุ์มะม่วงอันลูกยาวๆแม่จ้ะนี่ ลูกยาวๆนะลืม ก็บ่แม่นอันรัชนกเด้ นี่ยาวๆกำลัง เป็นสระ
ลุงทิ้งมาเอา
เลี้ยงปลา นี่ มะม่วง
ลงน้ำเนี่ย ลงน้ำเนี่ย
อุ๊ย
นายด่างมาตอด
อุ๊ย
เห็นยัง
ต้นนี้
ตูบเลย
ต้นนี้ทำไมฮะไหนเตียน ไหนเตียน
แตนอะไรพึ่ง
ไหน
นู่น
ไหนรังผึ้ง โอ้ ผึ้ง ผึ้ง
โอ้จอดถนน
เป็นผึ้งบ่จ้ะผึ้ง เป็นผึ้งบ่ทุกคน มะม่วงดก โอ้โอ้ยลง โอ้ยเหยียบนานพัก อืมปีนี้ต้น ต้นนี้บ่ค่อยดกปานใดปีที่แล้วดก เบิ่งดอกสะแบงจ้ะทุกคนดอกสะแบง ดอกสะแบง อันนี้ก็จะเป็น ไผ่ เอ่อไผ่ตงไผ่ที่หน่วยใหญ่ๆจ้ะนี่ ฝั่งสระ จ้ะ ฝั่งสระ จ้ะ เป็นไผ่ ก็ ก็พอได้กินอยู่จ้ะ หือกล้วย ออกแล้วกล้วย อิหยังน้อ จะมีแต่ป่าไผ่จ้ะน้องมัน เอามาปลูกสั่งมาปลูกจ้ะ เป็นไผ่ที่ว่าอันเขาขายตามตลาดจ้ะไผ่แกงไผ่ ที่หน่อใหญ่ๆอะ ไผ่หวาน นี่ป่าไผ่ อ๋อมะม่วงต้นนี้ ท่านเป็นหน่วยตะกอนนกน้อยมากินอันมะม่วงต้นนี้เด้นี่ ป่าไผ่ ยาวไปฮอดพู้น แม่นเบิดเลยจ้ะ ป่าไผ่ อันนี้ก็เป็นสระเลี้ยงปลาเก๋า นี่ สระเลี้ยงปลาเก๋า อันนู้นก็ป่าไผ่จ้ะ เป็น ไผ่ ก็ได้กินหน่ออยู่จ้ะนู่นได้กินหน่ออยู่อันนู้น แม่นหมดยาว อันนี้บ่ได้เลี้ยงปลาแล้วบ่มี ปลาแล้วนี่ มีแต่สระนี่สระนี่มันลึกกว่าหมู่นี่ มันก็เป็นต้นลำไย ลำไย ปลูกหลายปีแล้วนี่ ได้ส่ำนี้ล่ะ ก็ ชมบรรยากาศเช้าเช้า ที่ บ้านสวนของนกน้อยจ้ะ ลมแรง นี่พ่อเลาก็ไถไว้ว่าสิปลูกของ ทันได้ปลูก
โดดไหมลูก
มาทำไม
สนิทกับอ้อย
ฮะ มาทำไม ฮะ หลาน โอ้ย คนอ้วน ฮะ มาทำไม
นี่ดีจอดที่เล็ก
จะไปไหน
งามแม่
จะไปไหนน่ะ ฮะ อ้อย มะม่วง อันนี้เป็นมะม่วง เอ่อ เขียวเสวย ตัวต้นนี้ดก ปีที่แล้วต้นนี้ยังดกเลย นี่จ้ะ เป็นมะม่วงเขียวเสวย บ่ต้องซื้อเลยจ้ะ นี่ก็มะม่วงเขียวเสวยคือกันจ้ะ ต้นนี้ก็ดกปีที่ปีที่ผ่านมาก็ดกนี่ ดก ลูกใหญ่เด้นี่ เดี๋ยว นี่ ลูกใหญ่แล้วนี่ใหญ่แล้ว ปีนี้ดกมาก โอ้นี่ลูกนี่ลูกใหญ่ นี่จ้ะ อันนี้ก็จะเป็นมะม่วง น้ำดอกไม้จ้ะ นี่เป็นมะพร้าวอะไรบ่รู้นะมะพร้าวน้ำหอมบ่พ่อเลา เอามาชำไว้ นี่จ้ะ เป็นมะม่วงน้ำดอกไม้ น้ำดอกไม้ นี่จ้ะ มะพร้าว นี่ก็มะม่วงน้ำดอกไม้คือกันจ้ะ โอ้พ่อเลาเฮ็ดบันไดขึ้นต้นมะพร้าว โอ้นกน้อยขึ้นก่อนนะ ตกบ่น้อ นกน้อยขึ้นก่อน หน่อยพาขึ้นส่องมะพร้าว โอ้ลงก่อนนกน้อยสิตก คลิปนี้ก็ไว้ส่ำนี้จ้ะฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้นกน้อยทำคลิปต่อๆไปจ้ะฝาก กดติดตาม เป็นกำลังใจให้นกน้อยนำด้วยจ้ะ สวัสดีจ้า เจอกัน อี พี หน้า